สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำการใช้งานฟังก์ชัน REC นะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น GT-205 ค่ะ ค่ะสำหรับฟังก์ชัน REC นะคะ จะมีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับโปรแกรม Topo นะคะ ซึ่งสามารถเก็บข้อมูลเป็นค่าพิกัด ค่าระยะ และก็ค่ามุมองศาได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเข้าใช้งานโปรแกรมกันค่ะ กดปุ่มเพจนะคะ เปลี่ยนหน้านะคะ ฟังก์ชัน REC จะอยู่ในหน้า 2 นะคะ ค่ะ กดเข้าที่ F4 ค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะจะให้เราทำการสร้างจ็อบงานใหม่ก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ กด F4 นะคะ เพื่อยืนยันการสร้างจ็อบงานค่ะ จากนั้นหน้าจอนะคะก็จะให้เราทำการยิงไปยังจุดที่เราต้องการจะเก็บนะคะ แต่ก่อนที่เราจะกด Meet นะคะ ให้เรากด F2 นะคะ ตรงคำสั่งโหมดนะคะ ให้เราเลือกหมวดในการเก็บก่อนนะคะ ที่บรรทัดบนนะคะจะมีคำว่า rec/dis data ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการเก็บเฉพาะค่าระยะนะคะ แล้วก็กด F2 เปลี่ยนหมวดค่ะ บรรทัดบนก็จะเปลี่ยนเป็น angle data นะคะ core data ค่ะ ก็คือจะเป็นการเก็บเฉพาะค่าพิกัดค่ะ อันนี้นะคะ core and dist ตัวนี้นะคะ เราก็คือสามารถเก็บได้ทั้งค่าพิกัด ค่าระยะ แล้วก็ค่ามุมองศาได้ในครั้งเดียวนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะเลือกเป็นหมวดนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็เล็งไปยังจุดที่เราต้องการจะเก็บค่ะ แล้วกด F4 ค่ะ Meet ค่ะ ตัวกล้องก็จะขึ้นเป็นค่าพิกัด NEZ ให้เรานะคะ ถ้าตรงแล้วตรงกับพิกัดที่เราต้องการจะเก็บนะคะ เราก็สามารถกด F4 ค่ะ REC ค่ะ เพื่อบันทึกข้อมูลจุดนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะให้เราทำการบันทึกตั้งชื่อจุดนะคะ เราจะตั้งเป็นจุดที่ 1 นี้กดผิดนะคะ ตั้งเป็นจุดที่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่โค้ดหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ Target Height ตัวนี้จะเป็นการใส่ความสูงของจุดตั้งกล้องนะคะ นี้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นกด F4 ค่ะ โอเค ค่ะ ข้อมูลก็จะถูกบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะเราจะไปเรียกดูข้อมูลที่เราเก็บไว้นะคะ เราจะกด ESC ออกมาค่ะ กด ESC อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เราจะเข้าที่คำสั่ง mem นะคะ F3 ค่ะ แล้วก็ enter เข้าที่ job ค่ะ นี่ก็จะเป็นชื่อไฟล์งานนะคะ ที่เราได้สร้างไว้เมื่อสักครู่นะคะ ry ส่วนตัวเลขด้านหลังนะคะ จะเป็นข้อมูลที่เราทำการเก็บนะคะ แล้วก็ enter เข้าไปค่ะ แล้วก็ enter นะคะ view ค่ะ ก็จะมีเป็นค่าพิกัดนะคะ กับค่าระยะค่ะ แล้วก็ enter ค่ะ แล้วก็เรียกดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าพิกัด กดปุ่มลูกศรเลื่อนลงมา ก็จะกลายเป็นค่าระยะกับค่ามุมองศา ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานฟังก์ชัน REC ในเบื้องต้นนะคะ ค่ะสำหรับกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น GT-205 ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 62,000 บาทค่ะ ลูกค้าจะได้รับอุปกรณ์ครบชุดนะคะ จะเป็นขาตั้งกล้องตัวใหญ่ 1 ตัว ปริซึมพร้อมฐาน 1 ชุด ปริซึมพร้อมโพล1ชุดค่ะ สินค้ารับประกัน 1 ปีค่ะ พร้อมฟรี calibrate ให้ 2 ครั้งใน 1 ปี ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ walk in เข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้นะคะ ค่ะและลูกค้านะคะที่เข้ามาชมสินค้าหน้าร้านของเรานะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดที่โรงแรมคามิโอแกนได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ